เฮ้ย โอ้ย
ดูด้วยดูด้วยโถเป็นไง
โอ้โห อย่างนี้ดิวะไอ้น้องรักโอ้ย
ผมเตรียมการไว้ให้หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงไปย่ายยางตัวใหม่ของดีเซนติมาได้ยังไงนี่มันยาง all terrain ดีเซนติเลยนะเว้ย โอ้โห ให้ตายจะสองหกห้าพอสิบเจ็ดนี่ยางตัวใหม่ของดีเซนติเลยเป็นตัวที่กูอยากได้เลยดูดอกนี่
เนี่ยก็บอกแล้วผมรู้ใจพี่มาโถรู้ป่ะ
โอ้ยไม่ได้อย่างนั้นรู้ใจกูแต่ไม่รู้กระเป๋ากูเลย
เฮ้ย
โอ้โหอย่างนี้ก็ตายดิโอ้ยอย่างนี้ยางตัวนี้อย่างเฟี้ยวอ่ะรู้ไหมทำไมมันถึงยาง all terrain ตัวนี้ถึงแพง ดีเซนติเป็นยางไทยท่านผู้ชมฮะแล้วที่สำคัญที่มันแพงเพราะอะไรวะมันสามารถวิ่งเร็วได้ เออแล้วลุยฝุ่นก็ได้เอ้ารู้ได้ยังไงวะเนี่ย
ถ้าโถผมนี่ใครก็บอกแล้วนี่อุดม
นั่นน่ะสิ ไม่ไม่กากแล้วนะ
ไม่กาก
โอ้โห นี่นะบอกตรงๆนะไม่คิดเลยเหมือนกันว่ามันสูงขนาดนี้แล้วมันยังสามารถวิ่งได้แต่สิ่งที่ประทับใจเมื่อกี้คืออะไรวะ โอ้โหลงไปปุ๊บพาขึ้นมาได้ด้วย
ถ้าโถ
นี่ขนาดยังไม่ขับสี่นะโอ้โหถ้าขับ
มันอยู่ที่คนขับด้วยแล้วก็ยางดีๆด้วย
นี่แหมหวานเจี๊ยบเลยจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่า
ของของมันได้
นะถ้าเกิดว่าเป็นยางไม่ได้มีดอกเขาเรียกว่า all terrain แบบเนี้ย คืออย่างเงี้ยมันจะวิ่งตะกุยขึ้นมาไม่ได้เลย
ใช่
ผมได้ยางดีครับนั่นก็คือยาง all terrain จากดีเซนติยางไทยคุณภาพสากลแบบนี้นี่เองต้องบอกตรงขอบคุณดีเซนติมากที่แบบเฮ้ยพี่เอกเอาไปเลยเอาไปจัดให้หน่อยดูซิว่ามันจะดีแค่ไหนแล้วคิดดูถ้าขับสี่จะตะกุยดีขนาดไหน
ใช่
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้อง mud terrain นะ
ไม่ต้อง
ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นดอก mud ถ้าเราไม่ได้ไปลุยหนักขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นสไตล์ที่ขับเมื่อสักครู่นี้สบายมากแต่ถ้าเกิดว่าทางที่ไม่ดีก็ไปได้ละ
ได้ได้
เอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปจัดเต็มหน่อยครั้งหน้ามีคอนเทนต์อะไรกับเจ้าลิ้นจี่คอยติดตามชมฮะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ